เกมแรกในรอบ 3 เดือนโดนนำก่อนครึ่งแรกนะครับมาแล้วก็ในคลิปนี้ผมจะมาแบ่งพูดกันนะครับครึ่งแรกก่อน ส่วนครึ่งหลังในตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงพักครึ่งนะตอนที่ผมอัดเสียงอยู่นะ แล้วก็ในคลิปนี้อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะเพราะว่ามีอะไรมาแทนที่ภาพ เพราะว่าลิขสิทธิ์ YouTube มันแรงมากนะผมอาจจะโดนแบนคลิปเนี่ยอาจจะบินไปเลยนะครับก็เลยแบบเอาไปตามนี้ก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่าภาพอย่างเดียววิดีโออย่างเดียวเนี่ยจะโดนแบนคลิปบินเอานะครับแล้วก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปหลังเกมคร่าวๆกันอีกแล้วนะเป็นเกมที่สเปอร์เจอกับแมนยูนะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนั่นเองนะส่วนรายชื่อผู้เล่นนะก็จะเป็นสเปอร์นะมียอริสเป็นโกล back four ใช้เบนเดวิสแซชโอริเยนะเดวิสันซานเชสและเอริกไดเออร์กลางคู่ใช้มูซาซิโซโกและแฮร์รี่วิงส์นะครับแนวรุก3คนใช้สตีเฟนเบิร์กไวซนฮึงมินและเอริกลาเมล่าเป็นหน้าต่ำนะครับหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนฝั่งของแมนยูเนี่ยก็จะมีโกเปนเดเคอาร์นะครับ back four ใช้ลุคชอ วิกตอร์ลินเดเลิฟแฮร์รี่แม็กควายและแอรอนวานบิซาก้ากลางคู่ใช้เฟร็ดกับแม็กโทมิเน่นะครับแนวรุก3คนใช้เจมส์มาคัสแรชฟอร์ดและบรูโน่เฟร์นัสหน้าเป้าเป็นอองโตนี่มักซิยาวนะครับปอป็อกบาสำรองนะครับแล้วก็ในเกมนี้ผมเห็นลู่ทางแล้วเฮ้ยแมนยูการครองบอลมันโอเคนะครับถึงแม้ว่าจะโอกาสยิงจะมีน้อยนะครับแต่อย่างน้อยคุณกลับมาในรอบ3เดือนนะครับ2ทีมทำได้ดีมากแล้วแต่ทว่ากองหน้าเป้าของแต่ละฝ่ายเนี่ยมันได้บอลกันน้อยมากนะครับเคนมาซิยาวประมาณนี้มันบทบาทน้อยมากนะครับมาซิยาวเนี่ยลงมาล้วงบอลต่ำแล้วไปยืนหน้าเป้าก็ไม่มีบทบาทนะครับเช่นเดียวกับเคนนะแต่ทว่าในเกมนี้นะครับแมนยูก็ได้ครองบอลเยอะกว่านะครับในช่วงก่อนจะโดนนำอ่ะซึ่งจังหวะที่ลาเมล่าไปอัดแม็กโทมิเน่เนี่ยมันควรจะเป็นใบเหลืองนะผมไม่ได้จะแบบพานะแต่มันควรจะเป็นจริงๆอ่ะแต่ไม่โดนนะเฉยเลยซึ่งไอ้จังหวะเนี้ยนะไม่เกี่ยวกับว่าต้นเกมหรือไม่มันควรจะได้จริงๆอ่ะผมย้ำมา3รอบแล้ว แล้วก็สเปอร์ของมูรินโญ่ในเกมนี้มาในแผนที่แบบตั้งรับแน่นแล้วก็รอสวนนะถึงแม้แมนยูจะมีโอกาสยิงบ้างบางครั้งแต่สเปอร์นะก็อาศัยความแน่นของเกมรับแล้วก็รอสวนไปนะแล้วก็ทำได้จากสตีเฟนเบิร์กไวนะเลี้ยงมาดุมๆเลยแล้วก็ยิงตุ้มหายนับ DKR ก็เอาไม่อยู่นะบางคนอาจจะโทษ DKR ที่ว่าเฮ้ยช็อตเนี้ย DKR ไม่ควรจะรับได้แต่มันก็ต้องเข้าใจกันว่าเกมเนี้ยแต่ละคนนะเพิ่งจะกลับมาในรอบ3เดือนนะอาจจะอยู่ในฐานที่เข้าใจได้นะแล้วก็โดนนำไป 1-0 จากสตีเฟนเบิร์กไวนะและตั้งแต่แมนยูเนี่ยเสียประตูไปนะมันเริ่มจะแกว่งและเกมรุกเริ่มจะครองบอลไม่ได้เพราะสเปอร์นะมันเริ่มจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะอาจจะทำให้แมนยูเนี่ยเล่นยากจบครึ่งแรกไป 1-0 สเปอร์นำนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปมาฟังต่อกันเลยมา เสมอไปนะครับอย่างน้อยก็ดีนะที่ได้แต้มหนึ่งมานะครับเกือบจะแบบเสียเหลี่ยมมูรินโญ่และเน้นผลนะแบบตั้งรับโคตรแน่นนะแล้วลองดูกันนะแต่ละตัวของสเปอร์แน่นมากแนวรับเนี่ยโห ไม่อยากจะพูดนะโดยเฉพาะ เกือบจะท้ายเกมแล้วอะส่งกองกลางมาแน่นเลยโลเซลโซเจสันเฟอร์นันเดสอย่างเงี้ยมาอัดกลางเข้าไปนะแล้วก็ยอริสแม่งครึ่งหลังมึงจะเซฟไปไหนวะมาซิยาวยิงโอ้โหใกล้ๆแต่ก็ติดเซฟยอริสนะเดคาเนี่ยก็มีแต่เพียงแค่ ยอริสแม่งเหนือชั้นกว่าเยอะในเกมนี้นะไม่ใช่แบบโดยรวมนะครับซึ่งบางคนนะอาจจะแบบเฮ้ยแมนยูได้จุดโทษเนี่ยมีปัญญาแค่นี้เองเหรอวะก็ต้องเข้าใจกันดีว่าเป็นประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดโทษลูกนิ่งฟรีคิกยิงปกติมันก็ประตูเหมือนกันนะเป็นประตูอ่ะใครจะล้อว่าได้ประตูแค่จุดโทษอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับซึ่งแมนยูในครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสนะครับครองบอลมากขึ้นแต่สเปอร์เนี่ยมันก็แบบตามเดิมนะครับมูรินโญ่เน้นผลตั้งรับแน่นหนาและรอสวนนั่นเองนะรอสวนแบบคนสวนเลยนะครับทำให้แมนยูเนี่ยเปลี่ยนเกมนะเปลี่ยนตัวเอาป็อกบาเอากรีนวูดมาแทนเจมและเฟร็ดนะครับแล้วเกมก็เปลี่ยนได้เกมลุกมาแต่เกมรับก็เสียไปนะครับตัดฟาวเยอะมากแมนยูเนี่ยเสียฟาวบ่อยมากซึ่งจอห์นมอสกรรมการของเกมนี้นะมึงให้ใบเหลืองยากจังหวะสเปอร์ตัดเกมแม่งไม่ให้หลายทีและตั้งแต่ลาเมล่าครึ่งแรกและแม่งก็ไม่ให้นะครับมันควรจะให้นะครึ่งหลังแมนยูเนี่ยก็โดนตัดเกมเสือกไม่ให้ ดีนะพอแมนยูนะได้ป็อกบาได้กรีนวูดมันก็เพิ่มโอกาสนะที่จะได้ประตูใช่ไหมป็อกบาก็ได้การเชื่อมเกมนะการวางบอลไกลส่วนเมสันกรีนวูดก็ได้ความคมมานะแต่ก็ได้จุดโทษไปจากป็อกบานะเลี้ยงเลาะๆมาแล้วก็โดน ไดเออร์ตัดเกมไปนะได้จุดโทษแล้วก็เป็นบูโน่ เฟอร์นัสยิงเข้าไปแบบเฉียบขาดนะเสมอ 1-1 แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวนะเอาอิกาโลลงมาเอามาติชแล้วก็บายี่มาแทนนะแต่ก็ไม่มีอะไรละเปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็มีโอกาสในท้ายเกมนะสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรนะจบเกมไปที่ 1-1 นะมูรินโญ่เน้นผลมากถ้าไม่ได้ป็อกบานะมึงนะโอ้โหคงจะไม่เป็นผลเสมอกันละกันนะคงจะแพ้ <laughs> ก่อนจากกันไปเมียนเดิมนะฝากกดไลค์ชอบกดแชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกดติดตามให้กันด้วยเด้อส่วนในคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปงีบอีกสักแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับสวัสดีครับ